หอมมากๆ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ร้อยเอ็ดจ้า เพิ่งเคยมาเมืองร้อยเอ็ดเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย มีอะไรให้เที่ยวบ้างเนาะ ตอนนี้นั่งอยู่ที่ริมบึงพรานชัยนะคะบรรยากาศสวยงามนะคะ ลมเย็นสบายไม่ค่อยร้อนนะคะ วันนี้สบายสบาย เห็นด้านหลังไหมคะ นั่นคือหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันค่ะ
หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ถือเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยค่ะ มีความสูงอยู่ที่ 101 เมตรนะคะ ตามชื่อเมืองร้อยเอ็ดเลย เทียบเท่ากับตึก 35 ชั้นค่ะ หอโหวดนะคะ ก็ตั้งโดดเด่นเป็นสง่านะคะ อยู่กลางสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดนะคะตรงหน้าบึงพลาญชัยนี่เองค่ะ ทางเข้านะคะก็จะมีเก็บตั๋วค่าขึ้นด้วยค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ รู้สึกที่นี่จะเป็นที่แรกหรือเปล่าที่ว่าคนไทยกับต่างชาตินะคะ ซื้อตั๋วราคาเท่ากัน เดี๋ยวพวกเราขึ้นไปชมวิวด้านบนกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บนหอคอยแล้วนะคะ ชั้นที่ 31
วิวด้านบนสวยมากเลยค่ะ เห็นเมืองร้อยเอ็ดนะคะ วิว 360 องศาเลยค่ะ วันนี้อากาศครึ้มไปหน่อย ถ้าเกิดว่าแดดดีก็คงจะสวยมากกว่านี้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่กลัวความสูงนะคะ มีพื้นกระจกให้คุณลองเดินดูด้วยค่ะ มาเดินกันได้นะคะ ไม่น่ากลัวสักนิดเลย โหวดเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคอีสานนะคะ และก็เป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หอคอยจึงสร้างออกมาเป็นรูปเครื่องดนตรีท้องถิ่นนะคะ ซึ่งก็แปลกและไม่ซ้ำใครเลยค่ะ ด้านบนก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ร้านขายของที่ระลึก แล้วก็พิพิธภัณฑ์ให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชมด้วยค่ะ ชั้นบนสุดนะคะ ชั้นที่ 35 นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ พระพุทธมิ่งเมืองมงคลนะคะ พระพุทธรูปประจำเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จากด้านบนนะคะ เรามองเห็นวัดวัดหนึ่งนะคะที่มีพระพุทธรูป สูงตระหง่านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดนั้นกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบูรพาภิรามนะคะ พระอารามหลวงนะคะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
วัดบูรพาภิรามนะคะ มีพระพุทธรูป ปางประทานพร ที่สูงที่สุดอยู่ในประเทศไทยค่ะ คือพระพุทธรัตนมงคลมหามุนี หรือหลวงพ่อใหญ่นะคะ มีความสูงอยู่ที่ 59 เมตร 20 เซนติเมตรค่ะ
ดอกไม้สีเหลืองสวยมากเลย ดอกอะไรเนี่ยสีเหลือง หอมมากๆ
เรามากันช่วงเย็นแล้วนะคะ ดูจาก ดอกไม้ที่ประดับนะคะ คาดว่าน่าจะมีงานนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ในพระอุโบสถนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มีภาพวาด จิตรกรรมฝาผนังอันวิจิตรงดงาม หลังจากทำบุญเพิ่มความสิริมงคลให้แก่ตนเองแล้วนะคะ พวกเราก็คงจะต้องกลับกันไปก่อนนะคะ เสียดายเวลาเรามีไม่เยอะนะคะ ไว้จะกลับมาเที่ยวใหม่นะจ๊ะ ร้อยเอ็ด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ